สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto นะคะวันนี้เรายังอยู่กันที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะกับกองทัพรถนำเข้าหรูแน่นๆจุกๆ6รุ่น6คันนะคะเรามาโชว์กันอยู่ที่นี่จนถึงวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่31มีนาคมนี้ท่านใดยังไม่มามาชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอกก็จะมาให้ข้อมูลนะคะสำหรับ New Alphard 40 และ New Vellfire 40 มีรถพร้อมรับได้ทันทีและแจ้งข่าวนิดหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านที่เป็นลูกค้าของเราของ AEY Auto เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เดือนหน้านะคะเราจะมี service กันถึงที่จันทบุรีนะคะ2เดือน1ครั้งนะคะมาดูแลกันถึงที่นี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นซื้อรถกับ AEY ไปมั่นใจอุ่นใจกับบริการหลังการขายได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมีแคมเปญดีนะคะก็ท่านใดนะคะที่จองรถกันนะคะตั้งในงานนะคะไม่ว่าจะจองที่โชว์รูมหรือโอนเงินมาวางมัดจำนะคะจองตอนนี้ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนที่เป็นป้ายแดง แถมประกันภัยฟรี1ปีนะคะเอาละค่ะเรามาทำความเข้าใจมาทำความรู้จักกับเจ้า Alphard และ Vellfire เพิ่มเติมนะคะสำหรับรถตู้นำเข้าสุดหรูที่ถือว่าเป็นรถตู้นำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นก็คือเจ้า Alphard และ Vellfire นั่นเองนะคะทีนี้ หลายคนก็คืออาจจะเคยได้ยินที่เล่าประวัติกันไปแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาตอกย้ำนะคะเล่ากันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับจะมาอธิบายนะคะว่าการซื้อรถอย่างไรจัดไฟแนนซ์แบบไหนถึงจะคุ้มค่านะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมกันนะคะสำหรับ Alphard หรือ Vellfire ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,590,000 บาท เอาละค่ะเริ่มต้นนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับ Alphard นะจะมีหน้าตาการออกแบบของเขานะคะจะออกแบบมาเนี่ยให้ดูหรูหรา ค่ะนะคะและ Vellfire นะคะก็จะออกแบบมานะคะให้เป็นแนวสปอร์ตนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าหน้าตาเนี่ยคือแล้วแต่สไตล์ใครชอบนะคะสไตล์ใครสไตล์มันเริ่มต้นของรถตู้โตโยต้านะคะ Alphard เนี่ยออกแบบมานะคะพัฒนามาจากรถรุ่นแกรนเวียนะคะแกรนเวียคือรถโตโยต้ารุ่นแรกที่เป็นรถตู้ที่เข้ามาในประเทศไทยแกรนเวียกำเนิดมาเมื่อปี 1995 นะคะหลังจากนั้นมา Alphard นะคะก็ตามต่อมาเมื่อปี 2002 และใช้ชื่อคำว่า Alphard นั่นคือ gen ที่ 1 นะคะ gen ที่ 1 ออกมาคือเป็น Alphard นะ 2002 และต่อมานะคะเมื่อปี 2008 ก็ออกมาเป็น gen ที่ 2 นะคะ ซึ่ง gen ที่ 2 ไม่ได้มีมาเฉพาะ Alphard gen ที่ 2 นะคะมาพร้อมด้วย Vellfire นะคะ นี่คือจุดกำเนิดของเขานะคะ เอา Vellfire gen แรกคือปี 2002 นะคะ Alphard ปี 2002 คือ gen ที่ 2 เหตุผลที่กำเนิด Vellfire มา เนื่องจากว่าต้องการพัฒนารถตู้ให้ออกแบบมาแบบแนวสปอร์ตนะคะ ทุกท่านนะคะ หลังจากปี 2002 มานะคะ gen ที่ 3 กำเนิดเมื่อปี 2008 นะคะ 2008 หลังจากนั้นมาเมื่อปี 2015 นะคะ ขอโทษทีค่ะ gen ที่ 2 2008 gen ที่ 3 นะคะ 2015 ค่ะทุกท่านนะคะสำหรับ Alphard และโฉมนี้เป็น gen ที่ 4 นะ กำเนิดเมื่อปีที่แล้ว 2023 แต่ทำไมเห็นวิ่งท้องถนนน้อยมาก เพราะว่ารถมันไม่เพียงพอจำหน่ายนั่นเองนะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตเนี่ยยังไม่เพียงพอ ถามว่าทำไมเราถึงมีรถเลย เพราะตอนนี้รถที่มีเลยจะเป็นรถที่ประมูลมานั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับ Vellfire gen แรกเมื่อปี 2002 gen ที่ 2 เมื่อปี 2008 และ gen ที่ 3 คือ gen นี้เอาขอโทษค่ะ gen แรกคือ 2008 นะคะ gen ที่ 2 คือ 2015 และ gen ปัจจุบันคือ 2023 นะคะ และ Vellfire กับ Alphard นะคะ Alphard เนี่ยจะมาด้วยเครื่องเบนซิน จะมีเป็นเครื่องเบนซินกับเครื่องไฮบริดเครื่องเบนซินของตัว Alphard ตัวโฉมใหม่นี้ตัว 40 นี้นะคะ จะมาด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเราจะเรียกกันว่ารุ่น Z นะคะ 182 แรงม้านะคะ ทุกท่านและมันก็จะมีเป็นตัวไฮบริดสำหรับไฮบริดนะคะ จะเป็นขุมพลังใหม่ 2,500 ซีซีไฮบริด250 แรงม้าค่ะนะคะ และ Vellfire นะคะก็จะมาเป็น 2 เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดและเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ขุมพลังแรงสายสปอร์ตแนวใหม่นะคะสำหรับตัว Vellfire นะคะ ก็จะมีตัวไฮบริด 2,500 ซีซีไฮบริด250 แรงม้า แล้วถ้ายังแรงไม่พอก็เอาตัวเทอร์โบไปเลยค่ะ ตัวเทอร์โบมาด้วยเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเทอร์โบ 279 แรงม้านี่เลยค่ะ และรถของเรานะคะจะมีออปชั่นนะคะ ให้เลือกนะคะหลากหลายนะคะ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้จองตอนนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม รับไปเลยค่ะ ประกันภัยฟรี 1 ปี และบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ชอบแบบไหนเลือกได้ดั่งใจแล้วก็หลายคนบอกว่าเอ๋บอกก่อนนะคะว่าณตอนนี้ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่จะทราบกันนะที่ไปจองรถกับตาม dealer เพราะว่าตั้งแต่มาออกบูธเนี่ยก็มีลูกค้าเข้ามาพูดคุยกันเยอะนะคะว่าจองกับ dealer เนี่ยก็คือไม่ได้รถนะแล้วก็ยังไม่มีกำหนดเลยว่าจะรับรถเมื่อไหร่นะคะของเราไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอมาได้เลยค่ะตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่ารถในราคาปกติเนี่ยมันแทบไม่มีนะคะที่มีก็จะเป็นรถประมูลนะคะแล้วก็พูดก่อนค่ะว่าเมื่อหลายคนแห่เข้ามานะคะซื้อกับพวกของนำเข้านะคะ ตราบใดความต้องการสูง สินค้ามีจำนวนจำกัดแน่นอนว่าถึงเวลาที่ต้องแย่งกันประมูลเมื่อไหร่ ราคารถก็จะยิ่งสูงขึ้นอีกนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะนี่เลยนะคะนี่คือ Alphard และนี่คือ Vellfire สำหรับ Alphard นะคะมาชมค่ะอันนี้ option พิเศษ Vellfire ภายในสีน้ำตาล นะคะ option พิเศษนะคะไม่เป็นไรค่ะชมได้เลยค่ะขอโทษทีค่ะ <laughs> ไม่ต้องตกใจค่ะ <laughs> จะมีเป็น Heads Up Display นะคะ Heads Up Display นะคะก็คือการทำงานของตัวรถยนต์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นความเร็วเอ่ยน้ำมันเครื่องเอ่ยหรือม่านวัดเข็มต่างๆนะคะจะโชว์สะท้อนขึ้นมาที่กระจกเหตุผลที่ตัวนี้ทำงานแบบนี้นะคะเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งระบบ safety ก็คือว่าในกรณีที่เราขับขี่ไปเนี่ย เราไม่ต้องละสายตานะคะจาก ถนนจากกระจกหน้าเนี่ยมาดูที่พวงมาลัยมาดูตรงนี้นะคะคือ ทุกอย่างตรงจอนี้จะขึ้นที่กระจกนะคะเป็นตัวที่ safety นะคะแล้วก็มีตัวม่านวัดสายตานะคะตัวนี้จะเป็นระบบนะคะ ป้องกันคนขับหมดสติค่ะคือตัวนี้จะเป็นม่านวัดสายตานะถ้ามีแบบนี้คือจะมีระบบป้องกันคนขับหมดสตินะคะในกรณีที่ขับอยู่นะคะหลับในนะคะหรืออะไรต่างๆก็ตามนะเขาก็จะสังเกตได้ว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ดีๆขับรถเนี่ยเดี๋ยวเอียงซ้ายเอียงขวาหรือความเร็วแบบไม่สม่ำเสมอหรือความเร็วช้าลงแล้วเมื่อไหร่นะคะที่ ม่านตรงนี้ไม่สามารถจับค่าสายตาตัวคนขับได้หรือพวงมาลัยละลงมานะคะเขาจะมี step หนึ่ง step หนึ่งลดความเร็วนะคะ step สองนะคะลดความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วก็นำรถไปข้างทางนะคะแล้วก็จอดให้อัตโนมัติพร้อมเปิดไฟฉุกเฉินให้นะคะนี่คือระบบ safety ของป้องกันคนขับหมดสตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลับในเอ่ยหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่นะแล้วก็จะมีระบบนะคะช่วยจอดอัตโนมัติค่ะทุกคนนะนี่ก็คืออันนี้ก็คือถือว่าเป็น top option นะคะ ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีและนี่ก็คือ Alphard ค่ะ Alphard นะคะภายในนะคะจะมีให้เลือกเพียงแค่เบาะภายในสีดำนะส่วน Vellfire จะมีให้เลือกภายในเบาะแดงหรือไอ้เบาะน้ำตาลเมื่อครู่นี้ค่ะกับสีดำนะคะจะมีให้เลือกแบบนี้นะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะทีนี้ หลายคนบอกว่าซื้อยังไงอ่ะให้คุ้มค่าเนาะซื้อยังไงให้คุ้มค่าจะจัดไฟแนนซ์อ่ะจะจัดแบบไหน <coughs> ไฟแนนซ์นะคะมีทั้งหมดนะคะก็คือจัดไฟแนนซ์ปกติทั่วไปนะคะจัดไฟแนนซ์ปกติแล้วก็จัดไฟแนนซ์ปกติเนี่ยจัดได้ทั้งบุคคลนะคะหรือนามบริษัทนะคะแต่ถ้ากรณีแล้วเราก็จะมีเป็นตัวจัด leasing ซึ่งจัด leasing นะคะจะจัดได้เฉพาะ บริษัทเท่านั้นนะคะซึ่งเอาไปหักค่าใช้จ่ายของบริษัทคุณได้นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบบอลลูนเนี่ยก็จะเป็นการจัดแบบส่วนบุคคลนะคะก็คือเป็นนามส่วนตัวนะคะแล้วก็บอลลูนกับ leasing เนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะก็คือดาวต่ำนะดาวต่ำก็ได้นะคะผ่อนน้อยแล้วมีค่างวดสุดท้ายนะคะทีนี้ทั้ง3รายการเนี่ยมันต่างกันยังไงอะไอไฟแนนซ์ปกติเนี่ยนะคะก็บอกก่อนค่ะว่าถ้าซื้อแบบไฟแนนซ์ปกติถ้าสมมติว่า บริษัทคุณกำไรไม่เยอะแนะนำเป็นไฟแนนซ์ปกตินะคะไฟแนนซ์ปกติเนี่ยดอกเบี้ยจะถือว่าถูกที่สุดนะคะแล้วถ้าคุณบริษัทคุณกำไรเยอะนะคะต้องหาค่าใช้จ่ายถ้าบัญชีบอกว่าคุณต้องหาค่าใช้จ่ายมาเพิ่มละซื้อรถไปนะคุณไปจัดเป็น leasing นะคะไปหักค่าเช่านะคะได้เดือนละ 36,000 บาทได้ถึง 60 เดือนนะคะเป็นเงินอยู่ที่ 2,160,000 บาทนะคะแล้วพอซื้อซากกลับไปนะคะคุณก็สามารถที่จะเอาไปหักค่าเสื่อมต่อได้อีก 5 ปีได้ถึง 1 ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าราคารถจะราคาเท่าไหร่กรณีจัด leasing คุณจะสามารถใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยคือ 3,160,000 บาทนะคะที่ไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทแต่ leasing มันเป็นยังไงอะ leasing ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่ากรณี leasing เนี่ย ดอกเบี้ยนะคะถ้าคิดกลับเป็น Hire Purchase เหมือนกับไฟแนนซ์ปกตินะดอกเบี้ยจะแพงกว่ากัน1บาทนะแพงกว่ากัน1บาทไม่ใช่น้อยนะคะทุกคนนะคะ1บาทสมมติยอดจัด3ล้าน1บาทก็เท่ากับเป็นแสนแล้วนะคะทุกท่านนะคะกรณีจัด leasing ดูให้ดีนะคะบริษัทคุณต้องกำไรเยอะจริงนะคะแล้วก็เอาไปหักค่าใช้จ่ายได้นะคะตรงนี้ก็จะคุ้มนะคะแต่ถ้าบริษัทคุณกำไรไม่เยอะไม่แนะนำให้จัดเป็น leasing นะคะทุกท่านนะคะที่นี่มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวบอลลูนบอลลูนก็คือดาวน้อยผ่อนสบายมีงวดสุดท้ายนะคะตัวบอลลูนเนี่ยถือว่าดอกเบี้ยมหาโหดที่สุดถือว่าแพงที่สุดในบรรดา Finance Leasing นะคะเพราะบอลลูนเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วบอลลูนเนี่ยจะเอาว่าดอกเบี้ย สูงแต่ผ่อนสบายนะเลือกได้ดั่งใจท่านนะคะว่าจะเลือกแบบไหนเอาที่คุณสะดวกเลยค่ะเอาละค่ะก็คร่าวๆเดี๋ยวเราพาชมกันนะคะว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะคะวันนี้ถือว่าคึกคักนะค่ะใครสนใจก็แวะมานะคะเหลือเวลาอีกเพียงแค่3วันรวมวันนี้ด้วยวันนี้วันเสาร์นะคะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะอีก3วันนะคะที่เราอยู่กันที่ เซ็นทรัลจันทบุรีค่ะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเอ จะพาทุกคนนะคะมาพบเราจะมีส่งมอบนะคะรถให้กับ นางเอกชื่อดัง รอติดตามชมกันนะคะทายกันมาได้เลยนะคะว่าจะเป็นใครนะคะรอติดตามชมกันนะคะพรุ่งนี้เราจะมีส่งมอบAlphardค่ะนะคะ New Alphard 40นะคะให้กับนางเอกชื่อดัง นะอเจ้า อ่ะทายดูค่ะค่ะมาชมนะคะว่าเรามีรถอะไรอาละค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะมาด้วยยักษ์ใหญ่ล้อโตนะคะ Land Cruiser VX 300 Sahara จัดรายการนะคะแถมประกันภัยทุกคันเลยนะคะประกันภัยฟรี1ปีค่ะไปต่อค่ะ และคันนี้นะคะก็คือเจ้าปีศาจปลากระเบน Corvette Stingray C8 นะคะจัดรายการเหลืออยู่เพียงเป็นตัวรุ่น Convertible แล้วก็เป็นสเปค UK ด้วยนะคะตัวนี้จัดรายการราคาพิเศษอยู่ที่ 9,990,000 บาทนะคะดาวเพียงแค่ 999,000 บาทออกรถได้ทันทีนะคะพร้อมแถมประกันภัยฟรี1ปีมีเพียงแค่คันเดียวค่ะและเจ้าชายกบนะคะ เจ้าชายกบนะคะเคแมนนะคะรถที่ป้ายแดงเนี่ยหากันไม่ได้มาเกือบ3 ปีแล้วนะเพราะว่าช่วงนั้นที่ช่วงโควิดและชิปอิเล็กทรอนิกส์มันขาดตลาดนะคะตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีราคาอยู่ที่ 7,990,000 บาทสนใจทักมาออปชั่นแน่นๆทะลุทะลวงเลยค่ะพร้อมด้วยนะคะกับม้าป่าคุ้มพลังสายฟ้าฟาดนะคะ Mustang Mach-E นะคะเป็นรถ SUV ไฟฟ้า 100% แล้วก็เป็นรุ่นท็อปนั่นก็คือรุ่น Extended Range จัดรายการเพียงแค่คันเดียวสีแดงนะคะ จากราคาจากรถส่วนลดไป 500,000 เหลืออยู่ที่ 3,690,000 แถมประกันภัยฟรี 1 ปี และข้อสำคัญคันนี้จ่ายดาวแค่ 290,000 รับรถได้ทันทีค่ะทุกท่านนะคะสนใจทักมาค่ะไปดูด้านท้ายของ Alphard Vellfire กันซะหน่อยเนาะ ละค่ะสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 025874666 086 668 1999 add LINE @AEY Auto นี่คือด้านหลังของ Alphard และนี่คือด้านหลังของ Vellfire เอาละค่ะสนใจทักมานะคะเดี๋ยวขอตอบแฟนคลับก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วย ให้กำลังใจเอกับทีมงานด้วยนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีคะใครต้องการซื้อรถแวะมานะคะให้เป็นขวัญและกำลังใจของเอและทีมงานในการที่จะ AEY on Tour ต่อไปนะคะ เอาละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน คุณ ไปไหน ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหาไม่เจออยู่ไหนบ้าง คุณปูนสวัสดีค่ะคุณโอ๊ตสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์รักพ่อหลวงสวัสดีค่ะคุณสุเนสสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทั้งเพื่อนๆในTikTok ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะพอดีลูกค้าเริ่มเข้าที่บูธเยอะละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ